สวัสดีค่ะลุงการสวัสดีค่ะ
เออครับ
ค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้มาติดตามตัวเลขติดตามแนวทางกับลุงการอีกคือเก่าค่ะท่านผู้ชม ในช่วง ปลายๆวีคเนาะลุงการเนาะ
เออแม่น
ก็ได้ยินว่าลุงการนี่ฝันค่ะท่านผู้ชม ฝันเห็นผู้สาวอีกแล้วว่าซั่นอุ้ยงวดที่ผ่านมา
อือ
ตีผิดเนาะลุงการเนาะจังได๋นอนเฮียงกันจังไปตีจังซั้นเนาะลุงการเนาะอ
เออ เออ บาดนีุ้สิ
้ย
บาดนี้บ่ผิดดอกบัด
บาดนี้บ่ผิดค่ะท่านผู้ชมลุงการเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะฝันดีอีกแล้วรอบนี้ลุงการว่า เรื่องราวความฝันสิฝันจังใดกะ ให้ลุงการเว้าให้ฟังค่ะท่านผู้ชมนั่งท่าเฮาอยู่นี่แล้วค่ะ ฝันว่าจังใดคุณลุงรอบนี้
ฝันว่า ได้จับนมผู้สาวสองข้าง
โอ้
จับบ่ปล่อย
โอ้จับบ่ปล่อยเลย
อืม เขาก็ว่าโอ้ยพอๆเขาว่า มันเจ็บอย่ากำแรงหลายมันเจ็บบ่
โอ้ โอ้
เออ
กำแบบแน่นเลยบ่
อืมก็เลย เซา
บาดนี้ไปจังใดจังได้ไปกำนมผู้สาว
เขามาหาเขามาเล่น
มาหาอีกแล้ว
อืมเขามาเล่นนำ
มาหาอยู่เรือนนี่บ่คุณลุง
เรือนนี่แหละ
โอ้
เขาก็มาเล่นนำได้ เล่นนั่งไปนั่งมาก็เลย ยับไปหาเขายับไปมาก็เลยอั่น จับเขาเขาก็บ่ปากกอดเลยบัดนี้เลยกำปั๊บเขาก็ว่าโอ้ย
อื ม เข้าทางหลังเลยบ่คุณลุง
อืมเขาไปทางหลังเขา เขาก็บ่ว่าหยังหรอก บ่ปาก
บ่ปาก
อืมที่แรกมันบ่ปาก เขาก็เลยว่า คนสิเห็นคนสิเห็นว่า
โอ
บอกแต่ว่าคนสิเห็นบ่มีดอกอยู่ในเรือนดอก
้ เพิ่นว่าคนสิเห็น
อืม
ผู้สาวนี่เป็นผู้สาวทางใดจักเพิ่นบ่
สาว รู้จักอยู่สาวนำบ้านนี่แหละ
โอ้ผู้สาวนำบ้านนี่แต่ว่า ก็บ่ทราบอายุเพิ่นบ่คุณลุงทราบอายุเพิ่นบ่
บ่ประมาณ20กว่าปีแล้ว25 26ปี
โอ้ประมาณ25ปี
25ปีแล้ว นั่นล่ะ
อยู่ดีๆก็ฝันเห็นเลย
อืม
หรือคิดฮอดผู้สาวแรงบ่คุณลุง
บ่ได้กินนอนแล้ว
โอ้บ่ได้คิดฮอดแต่ว่าฝันเห็นเอง
ฝันเห็นเอง
ค่ะท่านผู้ชมคันลุงการฝันยามใดฝันเกี่ยวแก่แต่กับผู้หญิงเนาะคุณลุงเนาะหรือว่าเลขจะมี4อีกบ่ลุงการรอบนี้
แม่น บ่รู้กัน
โอ้ค่ะ มาหาอยู่เรือนเลยบาดนี้บ้านเลขที่ของลุงการนี่โตใดลุงการ
หนึ่ง หนึ่งเก้า 193
193
อืม
อืมค่ะ อายุลุงการเท่าใดเนาะค่ะเดี๋ยวนี้
53
53ปีเนาะค่ะเนาะบ้านเลขที่193อายุ
53
5 53อืมค่ะ บาดนี้พอหลังจากได้กำนมแล้ว เฮ็ดหยังต่อบ่หรือหยุดแค่นั้น
บ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยัง
เช้าก็นั่งคุยกันคุยไป
เซา
คุยไปคุยมาเขาก็เมื่อก่อนเขาว่า
เมื่อก่อนเขาก็หนีเมื่อเลย
เออ
สั้นๆส่ำนี้เลย
อันนี้ก็ตื่นบัด
ตื่นเลย
เมื่อกันฝันอีกว่าเดี๋ยวว่า
โอ้ฝันเห็นผู้สาวอีกแล้วว่าติ
อืม ฝัน ฝันหลายเที่ยแล้วมันบ่ได้จำคือมัน ฝันแล้วตื่นขึ้นประมาณตี 2
ตื่นขึ้นประมาณตีสอง
ตี 2 ก็เลยเซานอนเลยก็นอนต่อแล้วหลงอีกว่าก็เลยมานอน
โอ้ <laughs> ย้านหลงความฝันเนาะลุงการเนาะ
มันเคยหลงนะอันนี้นอนต่อมันหลงหมด
ค่ะฝันเมื่อคืน สดๆร้อนๆเลย
คืน ตื่นขึ้นมานาฬิกาตี 2
ตีสองตื่นขึ้น
นอนบ่หลับได้บัดวะ
นอนบ่หลับเลยจำได้อย่างแม่นยำเลยล่ะบาดนี้
อืม
บาดนี้กำนมสองข้าง กำเข้าแบบแน่นเลยเขาว่าเขาเจ็บปล่อยๆคุณลุงก็ปล่อยออก
อืม
ปล่อยออกบาดนี้ก็คุยกันปกติธรรมดา
คุยธรรมดาคุยแล้วก็ว่าโอ๊ยเมื่อมันเด้อ
คันฝันแบบนี้ได้กำนมแบบนี้สิตีตัวเลขเป็นตัวใดคุณลุง
เอา 500 550แล้วก็ 500
อื
สองกลุ่ม
ม
ตัวนี้ล่ะ บ่แม่นบ่พลาดแท้รอบนี้
โอ้
ฝัน
บ่พลาดแม่นบ่รอบนี้
บ่ ตีถือรอบนี้
โอ้ค่ะท่านผู้ชมลุงการว่าตีถูกอยู่รอบนี้ เพราะว่านมนี่ก็เป็นห้าเป็นศูนย์เนาะ
แม่นสองข้าง
มือเรานี่ก็สิเป็นห้าเนาะคุณลุงเนาะแต่ว่าได้กำทั้งสองข้าง
อืม
ก็เอา500แล้วก็550
ก็เลย แม่น
รัดไว้นำเพราะว่าคุณลุงนี่ได้กำทั้งสองมือเลย แต่ว่าเวลาที่ตื่นขึ้นหลังจากความฝันนั้นตื่นขึ้นประมาณตีสอง
บ่นอนเลยบัด
บ่นอนเลยย้านหลงความฝันแรงค่ะท่านผู้ชม
เพราะว่าเคยนอนมันหลงนะ
โอ้ โอ้ค่ะ นี่ก็เป็นตัวเลขเป็นแนวทางความฝันเนาะลุงการเนาะ
เลยนอนบ่หลับ แค่นี้แหละมีแค่นี้
เปิดประตูเข้ามาหาเลย
ดูเขามาเป็นหยังล่ะ นอนเล่นแล้วอะ
อ๋อ
นอนโทรศัพท์โทรศัพท์อยู่
ก็นั่งคุยกันอ้อมแอ้มอ้อมแอ้ม คุยกันไปคุยกันมาลอยหลังเขาแล้วบาดนี้
ไว้ในหนังขางที่แรก้
โอ ยกำนมปั๊บเลยเข้าทางหลังเลยบ่คุณลุง
ข้าง ข้างล่าง
อื
จับข้างหลังส่วนที่สี่
ส่วนขึ้น
เออ
ส่วนขึ้นกำปั๊บเลย
เออ
อืมค่ะค่ะ จั่งใดก็ให้พิจารณาเอาเนาะลุงการเนาะ
แค่นั้น แม่น
กับเรื่องราวความฝันแล้วก็ตัวเลขหรือว่าท่านผู้ชมทางบ้าน แปลแบบอื่นตีเป็นแนวอื่นก็เป็นเลขตัวอื่นก็คอมเมนต์แบ่งปันใต้คลิปเนาะลุงการเนาะแต่ว่าสำหรับตัวเลขที่ลุงการนี่
แม่น
ตีให้ก็คือ500แล้วก็550เนาะ
แม่น
บ่พลาดแท้เนาะลุงการรอบนี้เนาะ
บ่พลาดดอก
โอ้ยค่ะลุงการว่าบ่พลาดดอกว่าซั่น <laughs> ค่ะท่านผู้ชมจั่งใดก็ให้โชคให้หมานกับตัวเลขของลุงการเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณลุงการหลายๆค่ะที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ท่านผู้ชมทางบ้านเนาะคุณลุงเนาะ
อา แม่น ครับ
ขอบคุณค่ะคุณลุงขอบคุณค่ะ ค่ะท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของลุงกานต์เนาะค่ะเนาะ 500550 ค่ะ ประจำงวดวันที่ 1 พฤศจิกายนค่ะ 2566 ค่ะ ฝันว่าผู้สาวมาหาอยู่เรือนอีกแล้วค่ะท่านผู้ชม ลุงกานต์ฝันเทื่อใดก็เทื่อนั้นเนาะท่านผู้ชมเนาะฝันแต่เกี่ยวแก่กับผู้สาวค่ะ มาหาอยู่เรือนค่ะ มาหาอยู่เรือนบาดนี้นั่งคุยกันไปกันมา แล้วว่าไปกำนมผู้สาวค่ะท่านผู้ชม มือนี่ส่วนเข้านม อยู่ทางหลังลุงกานต์ว่านั่งอยู่ทางหลังแล้วว่าเอามือสองข้างส่วนใส่นมผู้สาวเลยว่าซั่น กำแบบอย่างแน่นเลย จนผู้สาวว่าอย่ากำแรงหลายเซาๆว่าซั่น นี่ก็เป็นเรื่องราวความฝันของลุงกานต์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะกาตีเป็นเลขให้500แล้วก็550ค่ะก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะสำหรับตัวเลขแล้วก็แนวทางของลุงกานต์ในงวดนี้ค่ะที่เพิ่นแบ่งปันเรื่องราวความฝันเนาะค่ะเนาะ ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมเนาะค่ะเนาะที่ กดเข้ามารับชมรับฟังคลิปจนจบเนาะค่ะเนาะเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะถ้ายังบ่กดติดตามก็ฝากช่องแหน่เด้อค่ะท่านผู้ชมกดติดตาม เพื่อที่สิบ่พลาดตัวเลขและก็แนวทางเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสุดท้ายนี้ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้าน มีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะคิดหวังสิ่งใดก็ให้สมความปรารถนาทุกอย่างค่ะ ถูกเลขรวยๆกันทุกคนเนาะค่ะเนาะ โชคดีกับตัวเลขของลุงกานต์เนาะค่ะเนาะฝันเห็นผู้สาวค่ะได้กำนมผู้สาว ตีเป็นตัวเลขให้ก็คือ500แล้วก็550ค่ะ ลุงกานต์ก็ยังตบท้ายด้วยว่า งวดนี้ตีบ่พลาดแท้ว่าซั่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ ก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆหมานๆกับตัวเลขของลุงกานต์ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้เนาะค่ะเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ